มาฝึกเติมกริยาช่วยกันค่ะ เราจะเลือกเติมระหว่างคำว่า müssen ที่แปลว่าต้อง แล้วก็ dürfen ที่แปลว่าอนุญาตนะคะ ข้อแรกประธานคือ Damen เป็นพหูพจน์ hineingehen เป็น verb นะคะ แปลว่าเข้าไปข้างใน ข้อนี้เราเลือกรูป H ค่ะ ที่เป็นผู้หญิง โดยเราจะใช้กริยาช่วยคำว่า dürfen นะคะ ซึ่งประธานเป็นพหูพจน์ใช้รูปเดิมได้เลย ข้อนี้จะได้ว่า hier dürfen nur Damen hineingehen ที่นี่อนุญาตให้แค่ผู้หญิงเข้าไปนะคะ ข้อที่สองคำว่า nach rechts fahren แปลว่าให้ขับไปทางขวา เราจะเลือกสัญลักษณ์ B ค่ะ เราจะเลือกใช้ Modalverb คำว่า müssen นะคะ ต้อง ประธานเป็น man เพราะฉะนั้นผันเป็น muss ข้อนี้จะได้ว่า hier muss man nach rechts fahren ที่นี่ต้องเลี้ยวขวาเท่านั้น ข้อ สาม นะคะ เราเจอคำว่า nicht trinken ก็คือห้ามดื่ม เราเลยเลือกสัญลักษณ์ข้อ C ค่ะ เราจะใช้ Modalverb คำว่า dürfen นะคะ ประธานเป็น man จะผันเป็น darf ก็จะแปลว่าสารเคมีชนิดนี้ห้ามดื่มค่ะ ต่อมาข้อ สี่ นะคะ เราเจอคำสั่งคำว่า Kinder spielen und laut sein นะคะ ก็คือเด็กๆเนี่ยเล่นได้แล้วก็เสียงดังได้ จริงๆ อันนี้สามารถใช้ Modalverb ได้ทั้งคำว่า können แล้วก็ dürfen นะคะ แต่เราเลือกใช้คำว่า dürfen แปลตาม context ก็จะได้ว่าที่เนี่ยอนุญาตให้เด็กๆเข้ามาเล่นนะคะ แล้วก็สามารถเสียงดังได้ด้วย ต่อมาข้อ ห้า เราเจอ verb คำว่า rauchen rauchen เนี่ยจะแปลว่าสูบบุหรี่นะคะ เราเลยเลือกใช้สัญลักษณ์ตัว D ค่ะ สัญลักษณ์ D เป็นรูปบุหรี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า dürfen ที่เนี่ยอนุญาตให้คนเข้ามาสูบบุหรี่ได้ ข้อต่อมาเราเจอคำสั่งคำว่า keine Krawatte tragen นะคะ Krawatte ก็คือเนคไท ข้อนี้เราเลยเลือกใช้สัญลักษณ์ตัว A ค่ะ เราเลือกใช้ Modalverb คำว่า müssen ประธานเป็น man ผันเป็น muss จะได้ว่า hier muss man keine Krawatte tragen ที่เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เนคไทหรือแต่งตัวสุภาพเข้ามา ต่อมาข้อ เจ็ด เราเจอคำว่า langsam fahren นะคะ ก็คือขับช้าๆ งั้นเราเลือกสัญลักษณ์ข้อ R ค่ะ เป็นกฎจราจรนะคะ เราเลือกใช้ müssen ประธานเป็น man ผันเป็น muss ว่า hier muss man langsam fahren ที่นี่ต้องขับช้าๆค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายเจอคำว่า stoppen นะคะ ก็คือหยุด เราเลือกสัญลักษณ์ข้อ F ใช้คำว่า muss เหมือนกันค่ะ เป็น hier muss man stoppen.